ผมต้องแหกขี้ตาตื่นมา FC โทรมาผมบอกพี่อะไรผมจะนอนบอกพี่ Sax ทำคลิป XADV ให้หน่อยผมจะดู XADV เมื่อเช้า2 คันเมื่อวาน2 คันอ่ะเพื่อนๆจะดูคลิป โหเพื่อนผมจัดให้เลยที่ผมบอกหาลูกน้องให้มาเลยสองเดี๋ยวจัดให้เลยพี่ บอกเลยของแต่งโคตรเยอะ นี่กี่โมงนี่7 โมงเพื่อนๆผมต้องลุกขึ้นมาเพื่อนๆดูพระอาทิตย์ดิ
7 โมง
พระอาทิตย์ยัง
ขึ้น
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง XADV สีแดงแดง เห็นไหม พี่แต่งเอง บอกเลยนี่คลิปนี้บอกเลยผมเอาของจริงผมเอาของแท้
ผมของแท้
เพื่อนๆต้องโดน XADV ผมแน่ๆ ของแต่งแท้ของแต่งแท้ โชคหน้าหน้าหน้าหลังไฟ SS แท้
เอ้ยโคตรเอาอ่ะ
ท่อAkrapovicแท้ท่อฟูด้วย บอกเพื่อนเพื่อนให้มาซื้อด้วย เฮ้ย
หล่น
ดูดิว่าท่อAkrapovicนะ ฟูเสียงมันจะมาไหมสำหรับ automatic นะ
อืม
ใช่อันนี้ใช่แล้วใช่แล้ว
มาแล้ว
น่ะใช่แล้ว
บุมบุมบุม
ใช่แล้วเสียงนี้ เพื่อน
วู้
ใช่แล้วใช่แล้วโอ้โหไฟสปอตไลท์ด้วย มาแล
ของแท้
ว
้
นี่จะของจริงนี่จะของแท้ ของแท้มาแล้ว วนไปสองรอบ เอ้ยดู อ๋อสองรอบ สองรอบแล้วจอดสวยๆโอ้ย สภาพมือหนึ่ง เขาเรียกว่าคนรักรถ
นะ
จะห้ากันหน่อย ทั้งคู่เลย โอ้ยเสียงได้ว่ะเบิ้ลหน่อยดิ
โห
เฮ้ยโยอย่าเบิ้ลด้วย
สวยจัด
ไม่กัน เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย โอ้ย สวยว่ะเนาะ
โอ้ตัวนั้นก็สวยอะขาวเทาเหรอ
ใช่โอ้สวยเลย
ไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยดิป่ะ ขี่เป็นไงครับ
ก็สบายอ่ะแบบแรงด้วยขี่ดีด้วย
นุ่มไหมสัมภาษณ์ครับ
โคตรนุ่มจบทุกอย่างครับ
เจอย่างแล้ว
ทาง สวยด้วย
เพื่อน แท็ก6 โมงตี 5เพื่อนโทรมาว่าขอดูคลิปโอ้คันนี้ปี 18.20 คันนู้นปี 18.19 นะเพื่อน คันนี้ท่อขาววิกฟูนะครับ นี่เพื่อนๆแล้วก็มีนี่พักเท้าเขาเนี่ยเขาเป็นรถเขาเป็นแฟนกันนะเขาแต่งคล้ายกันนี่ของครั้งแรกผมงงว่าเป็นที่อะไรตรงเนี้ยนี่คือ ขี่อย่างนี้ใช่ไหม มันไม่สนุกใช่ไหมบางทีเข้าโค้งมาอะไรเงี้ยเขาจะเปลี่ยนขามานี่เขาเรียกว่า
อืม
พักเท้าเสริมแบบสปอร์ตนี่อย่างเงี้ยเขาจะ
อืมอืมเผื่อเมื่อยเผื่ออะไร
หรือยืนขี้หรือว่าแบบว่านี่ถังขี้อย่างนี้
อ่า <laughs>
เราก็งงเอามาทำอะไรนี่เพื่อนๆท่อแท้ก็50,000แล้วนะคอวิ่งแท้ทั้งฟูนะนี่มีโชคด้วยนี่เธอมาถ่ายนี่ โชค YS หน้านี่ไส้โชคนี่
อืม แค่โชว์กันนะ
18,000 ใช่ แล้วก็มีโชค YSS หลังนี่แต่งเหมือนกันเลยคันนี้กับคันนู้นนี่โชค YSS หลัง22,000นี่ ไม่ใช่ป่ะมันจะนิ่มกว่ารถธรรมดาใช่ไหม
อืม
เขาโค้งเข้าอะไร
สวยป่ะนี่มีคาร์บอนมีไฟสปอตไลท์มีชิลนี่ก็อะไร แม็กก็ นี่ การ์ดแฮนด์ไฟกระจกอะไรเงี้ยมีครบการ์ดหม้อน้ำการ์ดออยอะไรเงี้ยครบหมดเลยนะ <coughs> และกันตกหลังด้วย
นี่เหรอ
ตกหลังนี่แข็งแรง
อืม
ตะแกรงหลังแหลกหลังนี่มาคันนี้ ปี19นะครับติ๊กเขาเรียกว่าสติกเกอร์ฮักนี่สวยเลย
อืมเขาสวยอ่ะ
นี่สวยมีกันล้ม RNG แท้กันล้มหน้ากันล้มหลังการ์ดหม้อน้ำแต่งพอกันเลย นี่ก็สวย โคตร ไง วิ่งแค่16,000 กิโลก็15,000
อืม
ใช่ คันนี้รถสองมือคันแดงรถมือเดียวนี่โชคเหมือนกันเลย
อืม
ท้ายโชคก็เหมือนกันนี่ดูข้างบน ฮักดีไซน์เป็นไงสติกเกอร์สวยนะของฮักเนาะ
นี่
ใช่
โอ้เรื่องอะ
คนทำเยอะนะ
แต่คันนี้มีการ์ดด้วยการ์ดนี้ด้วย การ์ดปั๊มด้วย โอ้โห เพื่อน
โคตรเด่นอ่ะ
สวยอะ
สวย โอ
และราคาเพื่อนๆนะ
้
แบบนี้ ผมก็ไม่รู้จะขายยังไงรถธรรมดาเขาขายกัน300,000 290,000ท่อก็50,000โชค22,000ก็70,000ฝ่าข้างหน้าอีก18,000ก็90,000ตีว่าของแต่งประมาณ100,000อะชิวเชลด้วยอะไรด้วยนะแหลกหลังหน้ากระแพง
ใช่
ก็ประมาณ100,000ก็รถก็อยู่ประมาณถ้ารวมตัวรถก็ประมาณอยู่400,000 400,000ฝ่า แซกรุ่นกินจัดโปรโมชั่นให้เพื่อนๆอีกแล้วนะเพื่อนๆผมไม่อยากขายถูกเกินไป ถ้าถูกเกินไปเพื่อนๆก็หารถไม่ดี เพื่อนๆก็หารถว่ารถเสียรถล้มรถชน รถมีอุบัติเหตุ
ขายยากเข้าไปอีก
ใช่ เราก็เลยขายราคาพอเหมาะสมด้วยกันนะสำหรับคนที่ชอบรักรถบอกเลยว่าของจริงของแท้นะเพื่อนๆต้องโดนแน่ๆบอกเลยว่าคันละเพียงนะครับ329,000 บาทเป็นราคาที่เอื้อมถึงสบายๆสำหรับของแต่งแบบนี้329,000
โอ้
บาทถูกเปล่า
คุ้มอ่ะใครได้ไปอ่ะ
ครั้งแรกพี่จะจริงๆ35ขายได้นะแต่320,000พอ329นะครับเพื่อนๆนะยังไงก็เพื่อนๆกันคิดดูจัดไฟแนนซ์หรือเงินสดกว่านี้ก็รอให้กันนะจะดูคลิปช้าคิดช้าก็อด
ใช่
อ่า
จะหาว่าไม่เตือนไม่ได้นะ
ของแต่งครบเลยนะ
สนใจโทรเบอร์ 089
9114064
เราแซฟรุ่นไปกินลาไปก่อนคลิปไปกันหน้าแล้วก็ทำให้สวยๆสนุกแล้วก็มีรถดีๆตลอดเลยนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ว้าว